จ๊ะเอ๋ <laughs> สวัสดีจ้ะพี่น้องเพื่อนๆ ทุกคู่ทุกคน มาเข้าครัวตามเดิม เมนูบ้านๆ ตามมาเลยจ้ะ มาเลยจ้ะ ก็เตรียมไว้เรียกน้ำมันไปด้วยจ้ะ ใส่น้ำมันไปนิดหน่อยพอ กระเทียมลงไปเจียวด้วยจ้ะ อาหารบ้านนอกเขาง่ายๆจ้ะ ผู้ใดเฮ็ดเป็นก็เฮ็ดเด้อจ้ะ สูตรไผสูตรมัน สูตรอีฉันต่างหาก ยายsisiเฮ็ดสูตรบ้านๆเฮาจ้ะ เบาไฟนิดหน่อยเดี๋ยวมันแรงเกิน เติมน้ำไปด้วยจ้ะ ไปแล้วก็ใส่ซอสแม็กกี้ลงไปด้วยจ้า ซีอิ๊วดำ คนอไปช้อนนิดๆ เดือดแล้วจ้ะ เอาไข่ใส่จ้ะ ไข่ใส่ไปเลย สูตรง่ายๆ บ้านๆจ้ะ ข้าวผัดสูตรยายsisiคือผัดหมี่แหละพี่น้อง คือผัดหมี่คล้ายๆผัดหมี่โคราชนั่นแหละ ผัดหมี่บ้านเฮาน่ะจ้ะ ใส่เข้าไปเลยจ้ะ พอมันนั่นเฮาก็เทเข้าไปเลย อึ๊บ นั่น เรียบร้อย สุกแล้วจ้ะ สุกแล้ว ข้าวผัดไข่บ้านๆจ้ะ ยายsisiบ่ใส่กุ้งดอก ใส่แต่ไข่สองหน่วยก็พอแล้วจ้ะ เห็นบ่ สุกแล้วจ้ะ หอมขาวผัดลงไปเลยจ้า จับ ยกโป้สามก้อยจ้ะ จับ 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 ปิดเตาเลย จับ จับ นี่จ้า เสร็จออกมาแล้ว เห็นไหม น่ากินบ่จ้า นี่แหละ ผัดฮ้อนๆนี่แซ่บจ้ะพี่น้อง มาแซ่บนำกันเลยจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว มาเด้อ แซ่บๆนำกัน ยายsisiผัดข้าวได้มื้อนี่ ผัดข้าวกระทะหนึ่ง มึงเนี่ย <laughs> ปวดหัว มึงเนี่ย มาเด้อ ข้าวหุงไว้จ้ะ ก็ใส่กระปุกไว้ ใส่ตู้เย็นไว้ บัดนี้มันหลายมื้อ ย้านมันเสีย เราก็มาผัดจ้ะ เป็นอาหารการกินต่อไป เดี๋ยว ส้มตำยายsisiก็พอส้มตำจ้ะ <laughs> ชอบเมนูใดก็เอาเด้อพี่น้อง มา แซ่บๆนำกันจ้ะ ผักหลายๆ ผักหลายๆ พอผักอะ มี เบิ่งเด้อ หน่อไม้ต้มยายศรีก็เอามาแช่แข็งไว้แล้วจ้ะ นี่ก็ออกมาแกะกินได้คือเก่าจ้ะ แซ่บคือเก่า แล้วก็สิมีบักถั่วแปบ ผักกระถินยายsisiก็มีจ้ะ เห็นบ่ ยายsisiเก็บมาไว้แล้วก็มาแช่แข็งไว้จ้ะ กันตายได้อยู่จ้ะพี่น้อง แล้วก็ผักกะหล่ำ มาเด้อจ้ะ ได้เวลาแล้ว เก็บหยังเก็บไว้ได้ก็กินจ้ะ นี่ ส้มผักยายsisiก็ยังจ้ะ ไก่ก็ยัง <laughs> ยายsisiเฮ็ดกับข้าวน้อยบ่เป็น ก็บ่เป็นหยังจ้ะ บ่เสีย เฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็ใส่ตู้เย็นไว้ บ่เป็นหยังจ้ะ มาเด้อ บัดนี้เนี่ย หิว หิวตามเดิมจ้ะ ส่วนสิได้กินข้าวนำหมู่เพิ่นนะ อู้ รอบบ่ายๆเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ แซ่บๆเด้อจ้ะ โอ้ย น้ำลายไหล <laughs> น้ำลายไหล น้ำลายไหลนำบ่พวกเจ้า สิตักเอาจ้ะ เดี๋ยวมันสิเป็นเงี่ยนกิน เดี๋ยวมันเป็นเงี่ยนกิน มันนั่นเสียดาย เพราะว่าเฮ็ดหลายไหมจ้ะ ยายsisiเฮ็ดหลาย มาเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำมาเด้อจ้ะ น้ำลายไหล น้ำลายไหล มาเด้อ มาเด้อ เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย กินอย่างดีพี่น้อง <laughs> กินอย่างดี ข้าวผัดก็แซ่บจ้ะ ผัดบ้านๆเฮาเนาะแซ่บจ้ะพี่น้อง แซ่บ โดนๆผัดกินแซ่บจ้ะ กับไก่กับพ่อไก่ สองตอน <laughs> หาหม่องวางก็ยากเนาะบัด โอ้ย แซ่บพี่น้องเอ้ย เทิงสิกินมือ เทิงสิกินช้อน จักอีหยังบุ ข้าวเจ้ากินมือก็บ่ได้อีก หยิบบ่ได้ ครับ อยู่มาแล้ว <laughs> มาเด้อ มาเด้อ พวกหลายหลากหลายคัก กันตายได้อยู่ยามบ่มี สิให้คือสดก็บ่คือดอกจ้ะ แต่ว่าก็โอเคอยู่ กับส้มตำ ยายsisiเป็นคนกินง่าย กินง่ายอยู่ง่ายจ้ะ บ่เรื่องมาก เลี้ยงง่าย ผู้ใดสิมาเอาไป <laughs> ผู้ใดสิมาไปเป็นแนวไปเลี้ยงมาเอาเด้อ <laughs> จับ กินซ้อนก็บ่คือกินมือดอกพี่น้อง แซ่บกว่ามือ อย่าว่ากันเด้อ เฮ็ดหลาย เสียดายของ ถิ่มบ่ได้ดอกจ้ะ แกล้มกันอันนั้นนี่ไป แซ่บ วางก่อน สองไม้สองมือพี่น้อง จ่ายก่อน จับ นี่ค่ะ แคบหมู ยายซีไปซื้อมาไว้ ไว้กินกับส้มตำ แซ่บ หวานดีพี่น้อง ซื้อไว้ตำกะแซ่บเนี่ย ผักถั่วเนี่ย ถั่วแปเนี่ย ตำกะหวาน คือบักถั่วบ้านเฮาล่ะ แซ่บ เก็บแช่แข็งไว้เต็มอยู่ <laughs> ฮอดขวบปีออกมาก็บ่เบิดดอกพี่น้อง ยายsisiเก็บไว้หลายหน่วยอ่อน ในน่ะเบิดแล้ว เก็บในเบิดแล้ว เดี๋ยวนี้ได้มากินหน่วยอ่อนมัน แซ่บ ไก่ แซ่บคือเก่า เพิ่นหิวเพิ่นบ่ปากบ่เว้า <laughs> ยกโป้สามก้อยอีกละ เฮ็ดหยังก็แซ่บ <laughs> ฝีมือเจ้าของ <laughs> แซ่บไผแซ่บมัน แซ่บอีฉันต่างหาก บ่แซ่บกินหยังพี่น้องเนาะ ก็ต้องแซ่บแล้วต้องกิน ปูดอง เค็มดีแท้ ตำส้มบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งดอกมื้อเนี่ย เฮ็ดให้เบิ่งแต่อันข้าวผัดนั่นล่ะ หลายอย่าง มือขาปู ปูดองก็ไปซื้อมาไว้แล้วจ้ะ นี่กระปุกน่ะ แซ่บ จักสิกินหยังดีพี่น้อง มีแต่แนวแซ่บๆ หน่อไม้ หวานดีดี ยายสิแกะใส่ถุงเปียก ออกมามันละลาย มันแข็ง กุน แกะออก แคบหมู เค็มดีแท้ โทษด้วยจ้ะ แต่กินเต็มมือ ไข่ปู เดี๋ยวติดเลียมึง แซ่บ จะยำกระดูกอ่อน จับ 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 ยังกินทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บแฮง พี่น้องจ๋า เอาละ ยายsisiก็เริ่มอิ่มแล้วล่ะ ก็สิจบส่ำนี้เนาะ ยายsisiก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยจ้ะที่เข้ามาชม มาให้กำลังใจยายsisi มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ แต่ละมื้อยายsisiก็บ่เป็นหยัง ก็เฮ็ดกับข้าวสู่กินล่ะจ้ะ กินให้เบิ่ง เฮ็ดให้เบิ่ง กินให้เบิ่ง มาแซ่บนำกันเด้อ เอาล่ะ ขอบคุณทุกคน อย่าลืมกดไลค์ <laughs> กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆของยายsisi <laughs> ในฝรั่งเศสจ้ะ ส่ำนี้แหละเนาะ ขอบคุณเด้อจ้ะ เบิ่งยายsisiแล้วขอให้มีความสุขเด้อ มีความสุขกับการกิน มีความสุข สุขภาพแข็งแรงร่างกายอ่ะ นั่นล่ะ มื้ออื่นวันวาเลนไทน์ก็มีความสุขหลายๆเด้อพี่น้อง อวยพรไว้ก่อน ก็บ่เป็นหยัง มื้ออื่นยังอวยพรมาอีกก็ได้ <laughs> อวยซุมื้อก็ได้ อวยพรแม่นบ่ ส่ำนี้แหละจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะจ๊ะ ติดตามด้วยจ้า สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย